ปกติตอนช่วงนี้ภูกระดึงเนี่ยมันจะต้องคึกคักมากแต่ว่าภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเงียบเหงาไปถนัดตาเลยนะครับหลังจากที่มีการประกาศปิดชั่วคราวไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปเนื่องจากเกิดเหตุการณ์ช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวผู้หญิงจนเสียชีวิตนะครับแล้วเมื่อวานนี้นักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านบนเนี่ยแปดร้อยแปดสิบเก้าคนเนี่ยได้ค่อยๆทยอยลงมาแล้วแต่ว่ามันมีติดค้างอยู่ด้านบนเนี่ยประมาณสามสิบคนแต่ว่าเช้าวันนี้นักท่องเที่ยวอีกสามสิบคนก็ลงมาได้หมดแล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลกันอยู่ตลอดเส้นทางส่วนบรรยากาศโดยรอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยเช้าวันนี้ อย่างที่เราเห็นไปตั้งแต่ช่วงต้นบรรยากาศมันเงียบเหงามากจริงๆนะครับแต่ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณสักสิบคนที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจเนี่ยจะเดินทางมาที่นี่จองห้องพักจองรถอะไรกันมาแล้วเนี่ยก็มาเก็บภาพเป็นที่ระลึกอ่ะไม่ได้ขึ้นไปเที่ยวมากินข้าวมากินขนมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ก็ยังดีเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่นี่คือก็จะเดินทางมาเองบางส่วนก็นั่งเครื่องบินเนี่ยมาลงที่จังหวัดเลยแล้วก็เช่ารถเนี่ยมาที่ภูกระดึงแต่ว่าอ่ะในเมื่อประกาศปิดแบบนี้ก็ต้องแยกย้ายไปเที่ยวที่อื่นกันแทนนะครับล่าสุดทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาก็บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมกันนะแล้วก็วันที่สิบหกจะมีการสรุปว่าจะต้องมีการมาตรการป้องกันกันอย่างไรและน่าจะกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
ท่องเที่ยวได้อีกครั้ง
ค่ะ
ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
อืมนะคะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะฮะ